ใส่พี่น้องเอ้ยเนาะ ตั้งแต่เอามาแต่เมื่อวานนี่ก็ป้าไว้ เลยพี่น้องก็ยังบ่ได้ต้มบ่ได้หยังเลยเนาะ อ้าโตบูชามาคักแน่เด้พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ได้ เนาะบ่ได้ไปให้ตู้แม่เพิ่น จาดเพิ่นปลูกไว้เนาะแต่ว่าเราว่า มันต้องเป็นช่วงหน้าผ้าหน้าฝนผู้ใดจังปลูกว่าซั่นเนาะปลูกยามนี้เนี่ยเพิ่นสิบ่ยั้งว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอืมพี่น้องเอ้ย เนาะ อ่าอันนี้จักเป็นบ้านหยังชื่อเพิ่นน่ะพี่น้องแต่ว่าเราบอกว่าดี ดีนิ้วไขลังว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ว้าโตเบิ่ง มาฮอดเฮือนถึงซานแล้วบัดที่นี่พี่น้องเอ้ย บูชาแสนหนึ่งผู้ใดนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> เอาเนาะก่อนอื่นพี่น้องเอ้ย กราบสบายดีเด้อเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ สบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสู่คู่สู่คน สบายดีตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะฟ้าอากาศดี บ่ฮ้อนบ่หนาวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้แดดเนาะแดดจ้าแล้วก็เย็นๆหน่อยนึง อ่าตอนเช้าๆเลยหลังจากตื่นนอนมายังบ่ทันได้กินคงกินข้าวได้พี่น้องเอ้ย ก็เมื่อคืนนี้ก็ป้าได้กินหือกินยาที่แพทย์หมอเพิ่น วางให้ สลบพี่น้องเอ้ย รับสลิปปิ้งเลยเมื่อคืนนี้โอ้ยบ่ได้ตอบฮอดคอมมงคอมเมนต์เนาะเอ่อหลังจากคลิปที่บ่าวจันถ่ายแม่น้องมวยวานนี่ แปดเก้าร้อยคอมเมนต์พี่น้องเอ้ยบ่ได้อ่านเลย <laughs> กราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเนาะเอ่อนอนเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยบ่จักเรื่องอีนู่นอีนี่หยังเลยจักเพิ่นเว้าหยังกันแน่ เอามาที่นี่ก็มา เว้าเรื่องตัวนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางไอ้พัดเพิ่นบอกว่าเมื่อวานนี้เนาะ อ่าให้ผ่านเจ็ดผ่านว่าซั่นพี่น้องเอ้ยล้างทำความสะอาดแหละ สิผ่านน้อยผ่านใหญ่ก็ได้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเจ็ดผ่าน เนาะน้ำนี่สามจอกว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อ่ารู้สึกว่ากินเมื่อคืนเนี่ยก็ มันใกล้สิออกเต็มที่แล้วว่าจันมาคิดเบิ่งเนาะ อ่าแบบว่าเหี่ยวแบบเฮาปัสสาวะออกไปนี่ แบบปัสสาวะยากนะพี่น้องเอ้ยพืชเนาะว่าง่ายๆ อ่าสิแม่น ตัวนิ่วเนี่ยมันสิตันท่อได้แหละตามเบิ่งพี่น้องเอ้ยอ่าเดี๋ยวสิใส่ตัวนี้นำเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะอ่าก็เป็นยาพื้นเมือง เอ้าสิไปแล้วมาพี่มาพี่มาพี่ไป <laughs> เดี๋ยวน้องอันตาดำเพิ่นพี่น้องเอ้ยสิไปปะได้ได้เพิ่นว่าเนาะเพิ่นมีแผนการสิไปไสเด้มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเอาบ่เว้าหลายใหญ่กันห้างพี่น้องเอ้ยเนาะเอา ของดีไอ้พัดเอาให้ต้มเบิ่งก่อนบัดทีนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ต้องไปทำความสะอาดล้างเบิ่งก่อนแน่นี่เนาะ อ่ะตัวนี้ เอาไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยตัวนี้อ่าเอาห้อยไว้สูงๆเด้อเราอ่ะ ต้องเอาป้าไว้สูงเด้พี่น้องเอ้ยตัวนี้ <laughs> เออเอา นี่ก็สิ ต้มเฉพาะตัวนี้พอมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะผ่านเจ็ด เจ็ดผ่านว่าซั่นพี่น้องเอ้ย โอ้บักหักตัวนี้ออกนำก่อน ไปมาเนาะมาทำความสะอาดล้างมันก่อน ไปเนาะ อืม อ่าใส่เพิ่นคือว่าดีว่าเศร้าแท้พี่น้องเนาะเอาอยากลองได้เฮาก็ได้ อยากให้ดีให้เศร้าเด้อเนาะบ่ได้ประมาทญาติคุณได้ <laughs> ทางเมน้องเซอร์เพิ่นข้างหม้อท่าอยู่ข้างในผู้พี่น้องเลยเนาะ เอ่อเข้าไปเบิ่งน้ำกัน ใช่
บัวงามเลยเนาะ
มันคือค่ายครับอัน
หวานไทยเนาะ
บ้านไผ่ ป้าผู้มาแล้วมาแล้วพี่น้องเลยมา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 ลูกละ โอ้เพิ่นเอาเคียงเอานี่มาให้พี่น้องเลย
สุจ้า
มาสบายดีก็ลูกละ
สบายดี
สบายดี <laughs> เดี๋ยวขอบใจด้วยลูกนะโอ้พี่น้องเลยเออ
โอ้ย
อ่ะเนาะ อ่าลูกเอาอันเคียงมาให้ ซอยว่าซั่นพี่น้องเลย อ๋อ ทำความสะอาดกับคักคนนี้เนาะ เพราะว่าเพิ่นขุดขึ้นมาจากดินได้พี่น้องเลย
แม่น
อืม ใส่ เอาล้างคักหลายยันว่ามันบ่คังพี่น้องเลยเอาผู้ดีมีขี้ดินขี้ดอนน้ำแน่ๆเนาะ <laughs> เอาซะพี่น้องเลย ลองผ่านมาก่อนเพิ่นว่าเจ็ดผ่านได้เนาะ หลักสูตรเพิ่น กันเด้อบ้านพี่น้อง เฮ็ดแบบนี้บ่ เสดียงเสดียงเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดบ่ ได้เลยเนาะ สอง สี่
แปด
หก เอาเป็นแปดได้นี่พี่น้องเลยเนาะ <laughs> โอ้เอาเก็บไว้ก่อนเถอะตัวนี้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเจ็ดผ่านว่าสันพี่น้องเลยเนาะ
เลย
อ่ะสาพี่น้องเลยไป เอาต้มเบิ่งน้ำกันเนาะ บ่ได้มีอย่างเลยได้เพิ่นว่าพี่น้องเลย โอ้
หอมบ่
โอ้มันคล้ายๆบ้านไผ่นี่เด้พี่น้องเลยกินเพิ่น คืนๆเนาะ
มันหวานหน่อยเนาะ
โอ้แบบแบบบ้านไผ่พี่น้องเลยเนาะไปไปต้มน้ำกันพี่น้องเลยอยู่ในผู้ใดพี่น้องเลยไป มาพี่น้องเลยเพิ่นทางเมน้องเชอเพิ่นต้ม หม้อน้ำร้อนถ่าอยู่ทางในพี่ว่าซั่นพี่น้องเลยป้าใสกำลังเฮ็ดไปสั่งอยู่
เดือดไปแล้วมามาแท้โดยสบายดีพี่น้อง
<laughs> สบายดี
ล้างขวดนมให้ตาดำก่อน
เด้อ อ่าโตไปเนาะพี่น้องเนาะ
อุ่นมันเดือดแล้วผู้ผู้ใส่บ่ให้คอยใส่บ่
ใส เอาเบิ่งอยู่หั่นพี่น้องเลย เนาะลมเบิ่งอยู่มันเป็นจังได
เอ้าเพิ่นไหวดม
ฮะบ่ให้ดมบ่
บ่ได้บ่
เอ้าข่อยบ่ดม
สมกเอ้า
ข่อยบ่ดมเรียบร้อยแล้ว สิคืนๆ
น่ะมันเป็นหวานแล้ว
เออ
สมุนไพรกับบ่ดมแล้ว
โอ้เพิ่นบ่ให้ดมบ่
อ้าวแล้วแต่เฮาบ่จักเฮาก็บ่เป็นหยัง
อยากลองเบิ่งกินเพิ่นนี่ซื้อพี่น้องเอ้ย อันน้ำนี่เจ้าใส่เท่าไหร่นี่
แบบว่า สามจอกว่ะเจ้าว่าใส่สามจอ้ก
โอ แม่นได้ใส่สามจอก
โดยเจ็ดเจ็ดผ่านบ่
เจ็ดผ่าน
เจ้าได้กั้นหายใจบ่ตอนผ่านน่ะ
บริกั้นได้ข่อยว่าหนึ่ง สอง
เอ้ยเป็นหยังพี่น้องเอ้ยใส่ได้บ่
เออโดย
โดย
อ่ะเดี๋ยวพี่น้องลองต้มเบิ่ง
โดย อ่ะเบิ่งเด้อ
อ๋อ
หึเออเอาออกไปให้อินออกให้เด้อลูกเด้อให้ผูกให้เจ้า
โดย อ่าเอาลองเบิ่งซะพี่น้องเอ้ยเนาะ
เนี่ยต้มจืดไว้ให้อยู่แต่นั่นพุ่นแหละ
อืม อันนี้เพิ่นต้มจืดเฮ็ดกับข้าว
เลย
เอ่อรอเพิ่นออกก่อนบ่ซั่นน้ำเพิ่นสิเดืองๆดอกเพิ่นว่า
อืมแล้วก็สดเลยบ่นี่เด้ข่อยก็ล้างแก้วนี่ไว้ให้อยู่
ทางไอ้พัดเพิ่นว่า อืม
พอดีแหละใส่แก้วฮ้อนไปกินเลย
อืมโดยโดย
แก้วน้ำฮ้อนน้องเชอตะกี้พ่อพี่น้องเลย
ปาโตซะเนาะเอาลองเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะกะถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งหลักการต้มว่าซั่นเนาะบ่มีหยังมากมาย
แบบนี้บ่นะบอกนะบ่ได้ใส่หยังบ่
บ่ได้ใส่หยังใดเนาะ
อืม
ต้มแล้วก็
ถ้าน้ำมันออกน้ำเดืองออก
เอ่อให้น้ำให้เพิ่นเดืองซึมอยู่เลยอ่าสดกินเราว่าพี่น้องเอ้ย
โดย
เออกะ
อ่ะกินหอมหวานขึ้นมา
ต้มให้พี่ให้น้องเบิ่งเป็นสักขีพยานก็แม่นพี่น้องเอ้ยเนาะจะว่ากินไปแล้ว
ได้ได
ถึกบาดจอง
<laughs> เป็นรอยบ่
เนาะ โดยพี่น้องเอ้ยว่าไปนี่แหละอ่าก็บ่ได้ประมาทญาติคุณ
ออกไป เออ ได้หวานดีมาจะใช้นี่
อ่าอ้ายพัดเพิ่นเอาให้พี่น้องเอ้ยอ้ายพัดผมทอง
อื ม โดย
เพิ่นว่ามันดี
โดย
เห็นกับตาเราอะเนาะเห็นกับตัวเองเลย
กินกินจักหม้อเราบอกอ่ะ
ต้มกินนี่ เราว่ากินนี่บ่เกินหม้อหนึ่งสองหม้อ
อืมดีเลยจ้ะ
อันเรากินนะนะพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าแต่ว่าหลังจากกินได้สิเจ็บได้เราอะ
เจ้าได้มาหลายบ่ อ่าเจ็บแบบใดเจ็บแบบคือเจ้าเจ็บนะ
เจ็บแบบมัน มันแบบมันบีบมันเอียงสั้นเป็นสั้นแล้วว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืมเตรียมตัวโลดซะเนาะหมอแรกนี่พี่น้อง
แม่นเว้าเป็นตาย้านแท้ว่าซั่น
เริ่มเริ่มเดืองออกแล้ว
อ่าเราว่ากินแต่เพิ่นสิขับนิ้วนะมัน มันสิตีกันอยู่ข้างในหั่นแหละเราว่า
โดย
มันสิเฮ็ดให้เฮาปวด
อื
เราเว้าหั่นนะพี่น้องเอ้ย
ม สรุปมีมีนิ่วนำเนาะเพราะว่าตรวจรอบก่อนนะทางแพทย์หมอเพิ่นว่าบ่มีพี่น้องเอ้ย
มีนิ้ว โดย
โดย
อันนี้ไปวันนี้บัดช่องว่าเห็น
ก็เลย ไปรอบนี้มี
เห็นมันใกล้สิออกแล้วเพิ่นว่าใกล้สิตกพุงเหี่ยวแล้ว
โดยโดย
อ่ามีแต่ว่าหากินน้ำกินในหลายๆแล้วก็
ตายว่านั่นสิ
อ่าหาหืดหายากินเราอะเนาะใกล้สิออกแล้วก็มันสิเจ็บมันสิเจ็บอีกเด้อเราอะ
โดย
ก็
อืมแต่ว่ามันขับออกนะเนาะ
เอาเลย แม่นเพราะว่ามัน
อ่าไปเบิ่งเลยจ้ะเจ็บอยู่บ่ไม่ได้กิน
<laughs> ยังว่าอยู่ได้เหี่ยวอยากเหี่ยวยากบาดนี้
อืมบ่แม่นมันตันแล้วจักตันท่อแล้วจัก
ซีเมนต์มันตันเนาะ เหี่ยวเหี่ยว เวลาเราปัสสาวะนี่มันมันอยาก อ่าอยากวิดบิดอยู่วิดเด้อเลยพี่น้องไอ้เหี่ยวนี่แต่ว่าเหี่ยวบ่เนาะ เออยันแม่นแล้วซะพี่น้องเอ้ยเอาใส่เวลาเวลาก่อนสักหน่อยหนึงซะพี่น้องเอ้ยเนาะให้เพิ่นออกออกสีก่อน
สักหน่อยนึงเนาะ โดย ก็ไปนั่งสดอยู่ฮ้อนเนาะแล้วก็ที่เหลือก็เอาไปกินน้ำพี่น้องเอ้ย
อืม โดย โดยไปซะพี่น้องเอ้ย
ยาก็พกไปกินน้ำหรือว่ากินข้าวก่อนบ่
อ่าจังว่าเด้อกินกินข้าวกินน้ำก่อนก็ได้ซะเนาะ
อืมเดี๋ยวก็ได้
<laughs> อ้าโตพี่พี่น้องเอ้ย
อ้า
โดยเอาไปเบิ่งไปชมกันอยู่ข้างนอกไปพี่น้องเอ้ย
ไป อืมของเบิดแล้ว
เออเออเออโอ้โอ้พี่น้องเอ้ยอ่าโตอ่ะถือว่าใช้เวลาเวลาล้นเติบเลยพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือบ่ได้เห็นเดืองเนาะพี่น้องเนาะน่าสิเป็นขาวๆคือเก่าอืมน้ำจนสิบก
ผมบ่โดนมาจัก
ล้นอยู่เด้เนาะคำว่าล้นกูนี่แม่น้ำบกเด้เนาะสามจอกนี่น้ำจนเบิดอันนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย
อ่า
ปาโตอ่าแต่ว่ามันทรงสีนั่นอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ากินแบบอ่าแบบ
อืม
คืนๆแบบสมุนไพรเนาะอ๋อ
ว่านเพิ่นเอิ้นว่าว่านหยังก็ เอฟ ซี โทรมาเมื่อกี้ข้อยลืมแล้ว
เออเพิ่นเพิ่นอันเพิ่นฮู้อยู่บ่
เพิ่นรู้อยู่เพิ่นขายเพิ่นนั่นน่ะเพิ่นได้
ชื่ออันชื่อของหวานน่ะเนาะ
โดย
โอ้โดยพี่น้องเอ้ย
ให้เพิ่นว่า
สวัสดีค่ะบ่าวบุญว่านที่บ่าวจันเอาไปทางไทยเขาจะเรียกว่าว่านชักมดลูกค่ะ ผู้หญิงก็กินได้ยิ่งยิ่งแม่น้องนิว อยู่ไฟใหม่ๆเอาไปต้มกิน
อ๋อบ้านซักมดลูก
โดยว่านชักมดลูกผู้หญิงกินก็ได้เพิ่นว่า
อ๋อ เอ่อแบบว่ามดลูกเขาอู้ไว้
แม่นแม่นแบบพวกเพิ่นหิวเป็นหยังกินก็ได้ล่ะ
อื
เพราะว่าเราเป็นคนขายสมุนไพรเพิ่นว่า
ม แล้วเบิ่งออก
แม่น
โอ้พี่น้องเอ้ยเอาขอบคุญขอบคุณเด้อเนาะทางแม่เพิ่นที่แนะนำเข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะเอากะเบิ่งจ้ะพี่น้องเอ้ยรอน้อยหนึงบ่เนาะให้มัน <laughs> เพิ่นเย็นก่อนพ่อจังซิมพี่น้องเอ้ย
มันร้อนแล้วติ
อ๋อกินพร้อมฮ้อนพร้อมพร้อมเมาแบบซี่ก็บ่ไหวได้ข่อยก็ได้เนาะ
โอ้กลิ่นหอมมันคืนเนาะ
หอม
อืม
เอาพี่น้องเอ้ยลองซิมเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
<laughs> อ่าถ่ายพี่น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ยก็ถ้ามันดีมันเศร้าก็เอาไปกินเด้อพี่น้องเด้อเนาะทางของบ่จันก็มี
โดย
อ่าเดี๋ยวสิให้แม่อ่าปลูกไว้เราต้องคนใจเย็นได้ปลูกพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่า
ถ้าคนใจร้อนวูบวาบนี่ปลูกนี่ตายซื่อๆพี่น้องเอ้ยมาลองมาก่อนจะว่าขมจะว่าขึ้นจักไอ้เนาะอืม
เป็นไง
ฉุนๆแบบอันขึ้นจมูกได้พี่น้องเอ้ย
โอ้แบบฉุนๆจมูกเนาะ
แม่นแสบๆแบบว่าเออคืนๆแบบคือเฮาต้มอ่าต้มมันหวานไผ่หวานหยังนี่นะเนาะ
อืม อืม
เออเบิ่งก่อนคืนๆแสบๆเนาะ
คืนแสบๆวะ
คือคืนแบบแสบๆแบบคือแบบบ่เผ็ดก็บ่แม่นนะพี่น้องเอ้ย
อืม โอ้
แบบแสบๆหอมๆ อืมกินง่ายอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ง่ายอยู่เนาะ
โอ้คักแล้วคักแล้วซะอันนี้เนาะ
อ่า
เอาเดี๋ยวถ่ายเพิ่นเย็นเดี๋ยวสิให้ใส่นี่แหละพี่น้องเอ้ยอันเอาไปกินอยู่ข้างนอกเนาะเพราะว่ามื้อนี้ทางน้องสาวกับบ่าวบุญเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ได้
เอ่อว่าจะให้พาไปพาน้องวินเนอร์ออกไปสักยาบ่
แม่นพาน้องเนยไปซักหวานซักยาก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นว่าประมาณเดือนได้เดือนหนึ่งพี่น้องเดือนปลายแหละเนาะ
โอ้ โดย
ต้องไปถามทางแพทย์ทางหมอเพิ่นตื่มอีกเนาะว่าสมมาพาควรบ่หรือว่าใดๆเนาะ
เป็นจั่งใดอ้าเบิดเลยบ่
อืม เอาอันนี้อันเฮาไปต้มอีกก็ได้อันนี้เนาะ
ต้มอีกบ่บ่จืดบ่
ยันว่ามันยังบ่ทันจืดปานใดเด้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะหากะรอบเดียวเนาะเอ่อต้องเอาไว้ต้มอีกมื้อแลงก็ได้นี่พี่น้องเอ้ย
เพราะว่าเฮาอันนั้นติ ทางอ้ายพัดเพิ่นว่าต้มจากน้ำ
ว่าเด้อบาดนี่ลืมถามซับ
<laughs> น่านโอ้บ่ถามรายละเอียดแล้วนะ
<laughs> เอ อเนาะมีแต่เราว่าว่า
เป็นภาพจืดไปเลยติ
ต้มถ้าใส่ลายมันสิมันสิขมเรา
อื
ต้องใส่เจ็ดผานผานน้อยผานใหญ่แล้วแต่
ม มันเป็นสูตรของเพิ่นเนาะ
อันนี้น่าสิต้มอีกได้อยู่เนาะเพราะว่ามันมันยังบ่ทันเบิดเด้
ต้มอีกได้อยู่จ้ะ อืมเดี๋ยวใส่น้ำเดี๋ยวต้มไว้บ่ได้กินต่อซะเนาะ
แม่นโอ้
ออกแล้วจัก
ฮะ
กินลงไปมันคือว่าวูบวับเลยนะ
<laughs>
<laughs> เออซีเมนต์มันมันลงแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเข้าห้องน้ำเมื่อเช้านี่เอ่อมันแบบว่าคือมันมันมันมีสิ่งคาดเคลื่อนในนี่นะ
เอ่
อื
แบบ
อ
แบบยุบลงโลดนะแบบว่าซีเมนต์เพิ่นตกลงกันว่า
ม
พวกเหี่ยว
พวกเหี่ยวแล้ว
แม่นบ่แม่นใส่ลงหำจัก
พี่น้องเอ้ย เอา
<laughs>
<laughs> บอกแต่
ว่าแต่มันยังคาดเคลื่อนลงไปนะเว้ยเอิ้น
ใส่เลื่อนบ่
เออใส่เลื่อนเนาะทางไทยเพิ่นเอิ้นเนาะบ่แม่นใส่เลื่อนไปจัก
แม่
<laughs> ว่าแต่มันยังตกปุกลงไป
ว่าแต่ย่านแท้เนาะพี่น้องเอ้ยโอ
เออ้ต้องเบิ่งดีๆเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะว่าแต่อันนี้ว่าแต่นิ้วลง
ย อืม อันนี้เพิ่น เพิ่นว่าผู้หญิงก็กินได้เลย
เป็นจั่งใด บ่
เนาะอันหวานซัก
แม่นหวานซัก
อ่ะข้อยสิลอง
มดลูก
มดลูก
เบิ่งซะ
โดยลองชิมอยู่ฮะ
เพิ่นว่าผู้หญิงกิน
อ่ะชิมเบิ่ง
อ่า
กับน้ำนมหลายเพิ่นว่า
เอ้ากินจอกเดียวกันบ่เป็นหยังบ่
อ่า
โดย
อ่า
ย้านว่ามันคือเอออยู่พู้น
โดย <laughs> ใส่
อืมหอมหวานเนาะ
อ่าพี่น้องเอ้ย
อืมคักๆๆเอากินบ่เจ้าๆน่ะมีขี้ฝุ่นพร้อมตะกอนหอมโอเคอยู่อันนี้ต้มไว้อีกสักหน่อยหนึ่งเนาะเอาน้ำไว้
อ๋อเบิ่งอยู่ฮะ อืม
มาอีกเนาะมันยังอันนี้อยู่พี่น้องเอ้ย
เลย
ยัง
ต้มไว้ต้มไว้
เพิ่นยังบ่ได้ออกคักปานใด
ไว้แลง
แม่น
เลย
ถ้าให้คักแท้มันเหลืองๆพุ่นเนาะ
เนาะเดืองๆคักอันนี้ก็ต้มเคี่ยวหน่อยหนึ่ง
เหลืองๆโดย
ถ้าแบบนั้นเราต้อง
อันนี้เอาไปกินบ่
เราต้องเอาเอาน้ำเพิ่มอีกซะเนาะเพราะว่าเราต้มนี่มันย่านน้ำมันบกปะ
โดย
โดย
ถ้าเราใส่สามจอกหั้นนะ
เอาเคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวเลย
อื
เอากินพอดีแล้วส่ำนี้นะ
ม แม่นพี่น้องเอ้ยเอาสบัดนี้ก็กินแล้วก็สิพังอาการเบิ่งให้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืมแม่น
ว่ามันสิหายสิเซาว่าจังใดก็เดี๋ยวสิอัปเดตอาการให้พี่ให้น้องเบิ่ง
อืม แล้วก็มีสั่งฮากยาอีกเนาะฮากยาทาง
อ๋อ
ทางอันเวียงจันทน์พี่น้องเอ้ยเห็นทางแม่
พอดี
ใจดีเพิ่นแนะนำมาเนาะอ่าเพิ่นว่าทางคนทางต่างประเทศนี่กินเบิดดีเบิดซุคนว่าซั่นเพิ่นก็เลยแนะนำมาให้บ่าวจันโทรเบิ่ง
อื ม โอ
จักเป็นจั่งใดมื้อเช้านี้
้โทรโทรแล้ว
เป็นจั่งใด
เพิ่นยังบ่รับสิแม่นเพิ่นยังติดธุระอยู่
อืม เพิ่นเอาเบอร์ให้พี่น้องเอ้ย
โดยอันเป็นรากยา
แบบว่าไผกินก็เซาว่าซั่นน่ะเนาะ
พื้นเมือง
โดย
โดย
เนาะอ่าคนอ่าพี่น้องเฮาอยู่ทางต่างประเทศเนี่ยเพิ่นนับถือกันหลายว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นโทรอ่าข้ามทวีปมาหาเลยมื้อเช้านี้ก็ได้
โดย แต่ว่า ทางอันอันนี้เพิ่นนั่นอยู่เวียงจันทน์เนาะ
<laughs> แม่น
โดย
อ่าก็
เพิ่นว่าที่ไผก็ติดต่อหาเลาหั้นนะมันดี
โดยแม่แม่แม่หมอน้อยบ่ชื่อเพิ่น
เราก็ลองเบิ่ง แม่หมอน้อยโดย
อืมแม่หมอน้อยฮัก
น้อยยาพื้นเมือง
ยาพื้นเมือง
โดย
เนาะ
ได้เฟซเพิ่นมาแล้วพี่น้องเอ้ยแล้วก็ได้เบอร์เนาะแต่ว่ายังอ่าติดต่อเพิ่นยังบ่ได้เนาะ
โดย
ลองติดต่อใหม่อีกรอบหนึ่งพี่น้องเอ้ย
<laughs> เอาก็สิเอ่อติดต่อโทรหาเบิ่งก็สิกินยาพื้นเมืองนำแล้วก็สิกินยาทางแพทย์ทางหมอนำเนาะพี่น้องเนาะคู่กันไปนั่นแหละทีนี้ได้ซะพี่น้องก็มันเกิดขึ้นแล้วก็อ่ามีแต่รักษาປິ່นปัวแล้วก็อ่าคลำการอยู่การกินเนาะบัดนี้ก็อ่าเคร่งครัดแน่หน่อยหนึงพี่น้องเอ้ย
โดย โดย อ่า
อ่ามื้อนี้ก็สิไปยุ่งย้ายสำมะโนครัวนำได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
อืม
เนาะเอ่อเอาตาดำเพิ่นเข้ามาสำมะโนครัวก่อน
แม่นๆ เพราะว่ายังบ่ได้เข้าเนาะ
เนาะ ยังยังบ่ได้มีสำมะโนตัวเลขได้ว่าจัดออกมาอยู่เฮือนหลังนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ยังอยู่ในเรือนใหญ่เบิดเลย
ยัง ยังอยู่นำพ่อนำแม่อยู่อ่าบัดทีนี้ก็สิได้ยกย้ายออกมาให้เป็นของตัวเองซะก่อนเนาะ
โดย
อืม
อ่าเมื่อมีเรื่องราวภายภาคหน้ามามันจังบ่ยุ่งบ่ยากพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
เอออ่ะซะเนาะ
จักหน่อยก็คือแม่น้องมวยเด้อเนาะ
เอ้า
ได้ดินได้ดอนมีดินมีดอนบ่บ่มีสำมะโนบ่ได้คือเก่าเด้อเจ้า
อ้าวบ่
อ่
อ่า
อื
า
ม
โดยเออพี่น้องเอ้ยป้าเมื่อคืนนี่เนาะพี่น้องเนาะอ่าคอมเมนต์มาหลายดีได้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเพิ่นถือว่าอ่าเป็นเรื่องที่ให้ความสำคัญหลายตัวนี้เนาะเรื่องซื้อที่ของแม่น้องมวยกับอ่าช่อง
โดย
YouTube อ่าช่องหนึงบ่ขอเอ่ยชื่อแล้วซะเนาะเอ่อเอ่ยตู้ชิดซะ <laughs> เอ่ยก็ได้เนาะพี่น้องเนาะเออมันก็ฮู้จักกันดีเบิดนั่นแหละพี่น้องเอ้ยอ่าเป็นระหว่างตู้ชิดกับแม่น้องมวยเพิ่นเนาะชื่อสี่ชื่อทางให้นี่แหละว่าซั่นมันก็เกิดมีเรื่องราวดราม่ากันขึ้นมาพี่น้องเอ้ยอ่าแล้วก็มีหลายคอมเมนต์เข้ามาถามว่าทางนั้นถูกทางนี้ผิดทางนั้นผิดทางนั้นถูกเนาะอ่าโดยส่วนตัวของบ่าวจันนี่ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะคิดว่าทั้งสองฝั่งสองฝ่ายเนาะบ่เข้าใจกันว่าซั่นซะ
โดย
อ่าต่างคนต่างแบบว่าเอาความคิดของตัวเองก็เลยอ่าให้มันเกิดเป็นเรื่องเป็นราวแบบนี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่าเดี๋ยวสิยกทางตุชิตแล้วกันพี่น้องเอ้ยเนาะทางส่วนของตุชิตเนาะอ่าเพิ่นสิมาซื้อที่ซื้อทางหรือว่าเป็นสะพานบุญให้ทางอ่าผู้ใหญ่เพิ่นอีกทอดนึงเนาะอ่าแต่ว่าเรามาแล้วบ่พบบ่พ้อแล้วก็ถือว่า สิว่าว่าใจฮ้อนก็แม่นเนาะพี่น้องเนาะก็เลยอ่าอัดคลิปเนาะอัดคลิปเว้าใส่แม่น้องมวยจังซั่นจังซี่แน่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ถือว่าอ่าเป็นความใจฮ้อนของทางตุชิตเนาะอ่าแต่ว่าก็มีความผิดอยู่ตัวนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย
โดย โดย
อ่าที่เว้าเราไปจังซั่นจังซี่โดยบ่ถามทางอีกฝ่ายหนึงเนาะเพราะว่าเราอีกฝ่ายหนึงงั้น
โอ้ยเบิดแล้วบ่ไปสบายแม่ไปให้ไปให้พ่อเว้านำอาบุญไป
โดย โดยโดย
สบายดีเด้อบ่
สบายดีแล้วซั่นนะลูกละอันนี้น้ำฮ้อนลูกละ
เพิ่นจะกินลูกชิ้นไปแม่ไปเฮ็ดให้ไป
อื มโดยโดยโดย
โดย
เอ่อกะเอ่อเว้าต่อหน่อยหนึงเนาะพี่น้องเนาะเอ่อกะเอ่อด้วยความแบบใจฮ้อนเนาะอ่าต่างฝ่ายต่างบ่หันหน้าคุยกันนะนะพี่น้องเอ้ยก็เลยให้มันมีความดราม่าขึ้นมาเนาะ
โดย
อ่าสองบัดนี้พี่น้องเอ้ยคือทางแม่น้องหมวยเนาะเรานี่เป็นเป็นคนที่ขัดสนเนาะเป็นอ่าคนทุกข์ยากก็ว่าแม่นที่ว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่าเราก็ถือว่าเราก็คิดหลายเนาะอ่าในเมื่อทางอีกฝ่ายหนึงนี่ไปเว้าไปว่าเราเราเราก็บ่สบายใจพี่น้องเอ้ยเอ่อที่นี่นะเราก็เลยแบบว่าอ่าเพิ่นสิซื้อที่ซื้อทางให้ก็จริงเราว่าเนาะแต่ว่าไปแบบว่าเอ่อไปอิหยังเพิ่นเอิ้นพี่น้องเอ้ยไปดูถูกเนาะอ่าเราเราก็เป็นคนจนอยู่แล้วนะพี่น้องเอ้ยก็เลยเอ่อเราก็มุมมองของเราว่าไปดูถูกดูหมิ่นเราจังซั่นจังซี่เราก็เลย
โดย
อ่าบ่บ่พอใจบัดนี้เราก็ได้เนาะพี่น้องเนาะถึงเราสิจนก็จนมีหัวใจหั้นนะพี่น้องเอ้ย <laughs> เออว่าซั่นซะเนาะ
โดย
เออเพิ่นก็เลยเออเราก็เลยบ่บ่นั่นก่อนว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะบ่กล้าติดต่อโทรหาเนาะ
ก็มีความน้อยๆตามใจแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ
แม่นเพราะว่ามีปมในใจของเราอยู่แล้ว
โดยแต่ว่าล่าสุดของเช้าเนาะบุญเบิ่งคลิปแล้วลุงจันทร์เนาะว่า
เลย
เห็นทางลุงเห็นทางตู้ซิดเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็เข้าไปทางหาหาบ่าวพัดหรือว่าแม่น้องมวยได้ของเช้านี่พี่น้องเอ้ยก็คือ้ว่าเข้าไปขอโทษขออภัยนำนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ โอ้แบบนั้นแหละพี่น้องมันจังถูกเนาะพี่น้องเนาะเราต้องหันหน้าเข้าคุยกันต้องอดต้องออมเอากันได้พี่น้องเอ้ยเนาะเฮารับหน้าที่เป็นสะพานบุญนี่เฮาต้องใจกว้างใจขวางเนาะถ้าเฮาใจคกใจแคบเฮาเอาแต่อารมณ์ตัวเองนี่บ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยตัวนี้เนาะ
โดย แม่น โดย อืม อืม
เอ่อเพราะว่าคนเบิ่งเฮานี่ก็เบิ่งถือว่าหลายเนาะ
ทั่วโลกเนาะ
เอ่อทั่วโลกนั่นแหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้จำกัดเอ่อผู้น้อยผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้โอเนาะเบิ่งได้เบิดพี่น้องเอ้ยเอ่อเฮาก็สิพยายามบ่สร้างภาพเนาะบ่สร้างคอนเทนต์อ่าเฮาสิถ่ายอ่าแบบชีวิตจริงเนาะอ่าแต่ละครอบแต่ละครัวแต่ละหมู่บ้านให้พี่ให้น้องเบิ่งชมแล้วก็ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดเนาะอ่าตำใจอยากช่วยอยากช่วยครอบครัวใดผ่านช่องใดก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่ได้ติบ่ได้วินบ่ได้ว่าผ่านช่องนั้นช่องนี้ผู้นี้มาก่อนผู้นั้นมาก่อนเนาะแบบนั้นอ่าบ่แม่นพี่น้องเอ้ยอันนี้สิไปช่องใดก็ได้แล้วแต่ผู้ใหญ่เพิ่นสมัครใจเนาะพี่น้องเนาะเอ่อแล้วก็ส่วนเรื่องที่เรื่องทางของแม่น้องมวยบ่ว่าสิหลายคู่หลายคนว่าสิได้อยู่บ่ว่าซั่นเนาะสิได้ให้ลาวอยู่บ่เด้สงสารน้องมวยเด้ว่าซั่นเนาะ
โดย อืม
อันนี้ก็ อ่าบ่จันตอบให้บ่ได้คือกันพี่น้องเอ้ยเนาะต้อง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 
ไปถามเจ้าตัวเนาะ
ถามเจ้าตัวแล้วก็ต้องถามผู้ที่จะซื้อให้เนาะ
โดย
อ่าเพราะว่าทางตู้ซิดเพิ่นนี่ก็ ได้ยินว่าเพิ่นซื้อแล้วเป็นชื่อของตู้ซิดเองว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็ทางทีมงานของพวกเราก็ยังบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อแบบนี้เนาะ อ่ามีแต่เอาเจ้าตัวแต่เก่าพี่น้องเอ้ยเอาเจ้าตัวของเรานี่ไปประทับลายตีนลายมือก่อนเนาะถึงสิบ่มีสำมะโนตัวเลขเฮาก็สามารถซื้อได้ได้พี่น้องเอ้ยซื้อได้เพราะว่ามันเป็นใบซื้อขายซื่อๆเนาะ ใบซื้อขายใบมอบกรรมสิทธิ์ ให้ดินนี่เป็นของคนบุคคลนี้นะ ได้พี่น้องเอ้ยส่วน อ่าสำมะโนตัวเลขนี่มันต้องอยู่ในขั้นตอนตัวไปเฮ็ดขอบทองเนาะอ่าไปเฮ็ดใบตาดินพุทธอันนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ากะเอาจังใดก็แล้วแต่เราพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าถือว่า ขอให้ปรับความเข้าใจกันได้กันทั้งสองฝั่งสองฝ่ายเนาะหันหน้าคุยกันคอยว่าคอยจาว่าจันไปเมื่อวานนี่ก็ได้นำเล่าอยู่แม่น้องมวยก็ได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเราว่าบ่กล้าโทร
โดย
เนาะบ่กล้าติดต่อหาทางวสิทธิ์ เพราะว่า เรานี่มันเป็นฝ่ายที่ ฝ่ายฮับเนาะฝ่ายที่เพิ่นทานให้นะพี่น้องเอ้ยเราก็บ่กล้าแบบว่า โทรไปจิตไปจี้โทรไปหาเนาะเพราะว่ามันสิเป็นอันบ่ดีเราว่าพี่น้องเอ้ยเราสิเป็นค่ายแบบว่าเราอยากได้โพดเนาะ
โดย
เออก็เข้าใจแล้วอยู่พี่น้องเอ้ยทางนั้นก็ได้เนาะ เอาสรุปก็ทั้งสองพังสองฝ่ายพี่น้องเอ้ยก็ต่างคนต่าง
ผิด
ผิดต่างหรือว่า <laughs> ต่างคนต่างมีเหตุผลไผมันเนาะ
ต่างคน เข้าใจคนละอย่างกันเนาะ
เอ่อเอ่อเป็นเรื่องที่ว่า ต่างคนต่างผิดก็บ่ถูกพี่น้องเอ้ยหรือว่า
แม่น
ต่างคนต่างบ่เข้าใจกันสั้นซะเนาะ
แม่นๆๆ
เอาแบบนั้นสิสิถูกกว่าพี่น้องเอ้ยอ่าก็รุ่นรุ่นรุ่นกันเนาะพี่น้องเนาะให้ให้อันทางแม่น้องมวยเพิ่นเอ่อมีที่มีทางได้กันพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าก็อยากกราบขอโทษขออภัยด้วยกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
เอฟ ซี เด้อพี่น้องเนาะอ่าบ่ว่าทางฝั่งไทยทางต่างประเทศเนาะที่รับที่ชมเบิ่งเนาะทีมงานของพวกเราแต่ละคนเนาะอ่าเข้าไป อ่าถ่ายทำเนาะอ่าบาง คนเพิ่นก็ เว้าถ้อยคำที่มันบ่ อ่าน่าควรเว้าแน่เนาะหรือว่าอ่าสิเว้าแฮงไปแน่อ่าประชดประชันกันแน่พี่น้องอันนี้ก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยอ่าทีมงานของพวกเราเนาะถ้าเว้าผิดพลาดประการใดไปก็ขอโทษขออภัยเด้อเนาะพี่น้องเนาะเอา เนาะอ่าทางมาบุญก็มาแล้วพี่น้องไอ้ทั้งนั้นก้อนกุ้มๆมา
โดย เป็นจั่งใดเด้พี่น้องเอ้ย
อืม
คือเต็มรถเต็มรางแท้เนาะ
อ่าไม่ขึ้นเหนือบ่เนาะเนาะ
โดย
<laughs>
อา
เอาเด้อ
โดย
โอ้ปาโต ไปทางไหนไอ้นั่นไปขึ้นเหนือบ่ อ๋อมีหยังหลังรถน่ะเต็มเอิ้นเทินอยู่
เข้า
โอ้โธ่เอาเข้าได้เล่าตัวเองเลย
อันนั้นเล่าตัวเองได้ได้จากเฮาบ่มี
<laughs> มื้อนี้
ทั้งเบิดน่ะแปด
อืม
ขายขายเติมน้ำมันน่ะสี่ว่าว่าสิสี่สี่
อ๋อโธ่
อ่า
ขายเติมน้ำมันน่ะสิ
แม่น
เออเพิ่นจะขึ้นมื้อใดเพิ่นว่า
ประมาณสองสามมื้อนี่นะนี่ก็พอดีแล้วข่อยสีข้าวแล้ว
อ๋อ สิหายสิเซาอยู่บ่ข่อยเราสิไปทันอยู่บ่บาดนี้
อ่าแล้วก็นอนอยู่นี่แหละ
เนาะถ้ามันไม่ได้ไปก็ยังว่ากันเด้อเสยเด้อ
บ่ไปก็เอาของมาให้ข่อยมาแจกก็ได้
เอาของข่อยก็มาซื้อดูแล้วนี่ห้านข่อยนี่
ชื่อนั้นบ่มีเงินนะข่อยจึงชี้ข้าวนะ
ชี้เข้ามาแล้วก็มาซื้อเอา
<laughs> น่ะ
<laughs> เออมาอุดหนุนห้านน้อยคอยทางแน่
ว้าของแพงอีกแน่
อืม ไปฉัน
เนี่ย
<laughs> อ่ะเนาะก็โอเคพี่น้องเอ้ยก็ทางมาบุญเพิ่นก็กำลังอ่าอ่าสีข้าวสีน้ำกำลังสิเดินทางขึ้นเหนือว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะทางบ่าวจันเองก็พังเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะพังเบิ่งอาการก่อนอ่าถ้าทีมงานเพิ่นจะขึ้นง่ายนี่ก็น่าสิบ่ได้ไปนำเนาะหรือว่าถ้ามันหายมันเซามันอ่าดีขึ้นแล้วก็ว่าสิไปนำคือเก่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าติดตามเบิ่งก่อนกินอ่าหากไม้หากตอกเบิ่งก่อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะโดยอ่ะจังใดก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าถ้าภาพมันบ่สวยบ่งามเนาะ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านที่ให้การติดตามรับชมทีมงานของพวกเราอยู่ก็อ่าพิจารณาเบิ่งแบบติดตามชมเบิ่งก็เบิ่งด้วยความอ่ามีวิจารณญาณในการรับชมพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าในอะไรมันบ่ถูกบ่ต้องจังใดก็เบิ่งอ่าในคลิปนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเอาสำหรับมื้อนี้เนาะว่าจันก็ขอโตล่ำลาไปก่อนพี่น้องก็กินคือกินยาเบิ่งก่อนพังอาการก่อนแล้วก็สิพาครอบพาครัวไปเฮ็ดอ่าสำมะโนครัวยกย้ายออกมาก่อนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเอาพอกันกับบ่จันใหม่อีกคลิปหน้าเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้บ่จันไปแล้วพี่น้องเอ้ยสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่คู่สู่คนที่เขารับเขาชมแล้วก็ติดตามเนาะคอมเมนต์สร้างสรรค์เข้ามาอ่าหลายอันพันแนวพี่น้องเอ้ยอ่านบ่ท่วงบ่ทันจังใดก็กราบขอโทษขออภัยเด้อเนาะพี่น้องเนาะพยายามอ่านอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเอาไปแล้วพี่น้องคลิปนี้สบายดีเบิดสุขุสู่คนเด้อเนาะ